เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับ หน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้ ชี้นำหนทางที่ถูกต้อง บนพื้นฐานของหลักวิชาการ เป็นหน้าที่ของสถาบันอุดมศึกษา ผมจึงได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก ให้จัดโครงการ เอส บี ยู ชี้นำสังคม เพื่อการนี้อันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ก็ได้จัดกิจกรรมมาติดต่อกันเกิน สอง ปีแล้วในรูปแบบต่างๆ ทั้งในเรื่องการนำคณะผู้สนใจเข้าพบหาปูชนียบุคคลท่านต่างๆ เพื่อรับทราบประสบการณ์การดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และหลักการคิด หลักการพิจารณาในการครองตน ให้อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของการทำงาน การใช้ชีวิตครอบครัวอย่างถูกต้องดีงามและมีความสุข ก็มีคณะผู้ที่สนใจร่วมเดินทางไปพบกับท่านมีชัยวีระไวยทยะ ท่านวิชามหาคุณ ซึ่งท่านต่างๆก็ได้มีความเมตตากรุณาให้ความสนับสนุน แล้วก็ให้เวลากับพวกเราหลายชั่วโมง ขอให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ก็ได้จัดการเสวนาทุกวันพุธ เรียกว่าเสวนากัลยาณมิตร เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ที่มีคุณประโยชน์ โดยเน้นทางด้านประวัติศาสตร์ อันเป็นการช่วยเชิดชูในการเผยแพร่ประวัติศาสตร์ อันจะก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในชาติ ความรักในขนบธรรมเนียมประเพณี อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน ซึ่งก็จัดกันมา สอง ปีติดต่อกันทุกวันพุธนะครับ ท่านใดที่สนใจจะร่วมกิจกรรมก็ติดตามได้ในหัวข้อต่างๆ ซึ่งผมได้นำเสนอใน Facebook หรือมิฉะนั้นก็แจ้งความจำนงมาทางช่องทางนี้ อาจจะส่งทางด้าน ชื่อบัญชีของ Facebook ของท่าน มีข่าวสารต่างๆเนี่ยก็จะได้แจ้งไปทาง inbox หรือกล่องข้อความ นอกจากนี้ก็จะได้เชิญท่านเข้ามาในกลุ่มปิด คือกลุ่มเสวนากัลยาณมิตร เพื่อให้ร่วมกิจกรรมร่วมกัน ที่เป็นกลุ่มปิดนี้ก็เพราะว่า ต้องการเฉพาะผู้ที่มีความสนใจ แล้วก็ท่านก็คงทราบปัจจุบันเนี่ยมีเด็กถอยๆ เด็กสามกีบเทศตีมันสร้างเนี่ยมากมายก็จะเข้ามาสร้างความวุ่นวาย จึงจัดเป็นกลุ่มปิดไม่ได้มีความลับอะไรหรอกครับ ยินดีต้อนรับสุภาพชนทุกท่านที่มีความรักและปรารถนาดีของประเทศชาติ นอกจากเรื่องการเข้าพบปูชนียบุคคล การจัดเสวนากัลยาณมิตรแล้ว ผมก็ใช้ช่องทาง YouTube นี้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้รูปแบบต่างๆ เพื่อสนองตอบเป้าหมายในการดำเนินโครงการ ซึ่งขณะนี้ก็ได้นำเสนอพุทธประวัติมาแล้วเป็นจำนวน หก ตอนด้วยกัน เหตุผลที่ได้นำเสนอพุทธประวัตินั้นมีที่มาหลายประการ ผมได้หนังสือฉบับหนึ่งจากสำนักพิมพ์ธรรมสภา เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ ซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุได้แปลมาจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ พร้อมกันนั้นท่านก็ปรับแต่งให้มีความสนุกในลักษณะของกึ่งนิยาย เจตนาเพื่อจะให้เยาวชนทั้งหลายได้นำไปศึกษา เล่มนี้เป็นเล่มที่มีข้อมูลครบถ้วนชัดเจนและก็อ่านง่าย ไม่มีเนื้อหาที่เป็นสิ่งที่หนักสมองมาก เล่าในลักษณะเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่เล่าให้ลูกหลานฟัง ผมเห็นว่าเหมาะสมเป็นเนื้อหาที่มีคุณค่า เพราะสอดคล้องกับหลักมงคลสูตร สามสิบแปด ในข้อที่สี่ ก็คือการบูชาผู้ที่ควรบูชา คนไทยเรานั้น ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยศรัทธา ไม่นับถือพุทธศาสนา ทั้งทั้งที่ศาสนานี้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศนี้ ตั้งแต่ปีประมาณพศสองพัน พศหนึ่งพันแปดร้อย คือประมาณ แปดร้อย กว่าปีแล้ว เหตุผลที่ไม่รู้จัก เรื่องใหญ่ก็คือว่าไม่เคยมีข้อมูลข่าวสาร และไม่มีความสนใจ ผมย้ำเตือนหลายครั้งแล้วว่า ผู้ที่ไร้บุญวาสนาจะไม่มีวันได้พบพุทธศาสนา แม้จะบวชเป็นภิกษุอยู่ในวัดนับหลายหลายสิบพรรษา บางท่านก็มีสมณศักดิ์เป็นถึงชั้นชั้นเทพชั้นพรหมแม้แต่ชั้นสมเด็จ แต่ก็กระทำความผิดละเมิดธรรมวินัย เพราะว่าไม่เคยนับถือไม่เคยศรัทธา มันเป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับเรา ส่วนพวกเรานั้นท่านที่มีบุญวาสนาก็จะต้องได้พบ การที่จะชี้นำให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก สิ่งทางหนทางที่ดีงาม อันดับแรกก็ต้องรู้ว่าท่านประมุขของศาสนาพุทธ คือองค์พระพุทธเจ้านั้นน่ะ ท่านมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ดังนั้น ผมจึงได้นำมาเสนอแล้วเป็นจำนวน หก ครั้งด้วยกัน วันนี้จะนำข้อมูลต่อไปนะครับ จากหนังสือพุทธประวัติของท่านพุทธทาสภิกขุที่ได้แปลและต่อเติมขึ้นมา ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องความเบื่อหน่าย อันเป็นผลที่ทำให้ท่านสละทางโลก ท่านที่สนใจขอเชิญติดตามรับฟังได้ต่อไปนี้ครับ พุทธประวัติสำหรับยุวชน ฉบับภาพประดิษฐ์กรรม ซึ่งแต่งโดยภิกษุศรีลาจาระชาวอังกฤษ แปลและปรับปรุงแก้ไขจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ โดยท่านพุทธทาสภิกขุ ได้นำเสนอมาแล้วจำนวน หก ตอน ตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ด กล่าวถึงเรื่องการสละโลก นับตั้งแต่เจ้าชายราหุลกำเนิดแล้วเป็นต้นมา พระเจ้าสุทโธทนะทรงรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นอย่างใดอีกต่อไป ในการที่จะกักขังเจ้าชายสิทธัตถะไว้ในความบันเทิงเริงรื่น พระองค์ทรงอนุญาตให้เสด็จออกประพาสที่ต่างๆในพระนครได้ตามความปรารถนา เจ้าชายจึงเสด็จประพาสทั่วๆไปในพระนครอยู่เนืองๆ ทรงได้ทอดพระเนตรเห็นสิ่งต่างๆ และทรงใคร่ครวญทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงประสบ และทรงพยายามตั้งพระทัยในอันที่จะต้องจัดต้องทำต่อสิ่งนั้นๆ ตามที่พระองค์ทรงเห็น วันหนึ่ง เมื่อพระสิทธัตถะเสด็จกลับจากการประพาสนคร ก่อนที่จะถึงที่ประทับของพระองค์ พระองค์ได้เสด็จผ่านหน้าตำหนัก อันเป็นที่ประทับของบรรดาเจ้าหญิงทั้งหลาย เจ้าหญิงองค์หนึ่ง พระนามว่ากีสาโคตมี บังเอิญประทับอยู่ที่หน้าบัญชร ได้ทรงเห็นเจ้าชายเสด็จมา ความสง่างามและความสุภาพละเอียดอ่อนของเจ้าชาย ได้เป็นที่ประทับพระทัยเจ้าหญิงองค์นี้ จนถึงกับพลั้งพระโอษฐ์ออกมาว่า เย็นเหลือเกิน สุขเหลือเกิน อิ่มใจเหลือเกิน ถ้าหากใครได้เป็นแม่ก็ดี ใครได้เป็นพ่อก็ดี ได้เป็นเมียก็ดี ของเจ้าชายหนุ่มรูปงามพระองค์นี้ เสียงพลั้งพระโอษฐ์โดยไม่รู้สึกตัวของเจ้าหญิงกีสาโคตมี ดังจนกระทั่งได้ยินไปถึงโสตของเจ้าชายทุกๆคำ แต่ขณะนั้นพระองค์เฝ้าพระวงศ์ขบคิด แต่เรื่องเพศบรรพชิตและการออกบวช จึงเมื่อทรงได้ยินดังนั้นเข้า ก็กลับจับเอาความไปเสียอีกทางหนึ่ง ทรงรำพึงต่อพระองค์เองต่อไปว่า แน่แล้ว แม่ก็ตาม พ่อก็ตาม เมียก็ตาม ถ้าได้ลูกหรือได้ผัวเช่นว่านั้น จักต้องมีความเย็น ความสุข และความอิ่มใจแน่แท้ แต่ว่าอะไรกันเล่าที่เป็นความเย็น ความสุข และความอิ่มใจอันแท้จริง พระหฤทัยของเจ้าชายในขณะนี้ สูงพ้นไปจากความยินดีอย่างวิสัยโลกเสียแล้ว ด้วยเหตุที่สิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงประสบมาก่อนหน้านี้ ได้เต็มแน่นอยู่ในพระหฤทัยของพระองค์ตลอดเวลา ไม่มีช่องทางที่จะให้คิดไปในทำนองอื่นได้อีก พระองค์ตรัสแก่พระองค์เองว่า ความสุขที่จริงแท้จะมีมาได้ ก็ต่อเมื่อความไข้แห่งราคะ โทสะและโมหะ ได้ถูกเยียวยารักษาให้หายแล้ว โดยสิ้นเชิง เมื่อไฟแห่งมานะ ทิฏฐิ และกิเลสทั้งหลาย ดับไปหมดแล้ว เมื่อนั้นแหละ ความเย็น ความสุข และความอิ่มใจ อันจริงแท้จักมีมา นั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันและคนอื่นทุกคนอยากจะได้ นั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันต้องออกไปแสวงหาในบัดนี้ ฉันไม่อาจทนอยู่ด้วยความเพลิดเพลินในวังนี้อีกต่อไป ฉันจะต้องออกไปบัดนี้แล้ว ฉันจะแสวงและจะแสวงเรื่อยไป จนกว่าจะพบสิ่งซึ่งเป็นความสุขอันแท้จริง อันจะทำให้ฉันและทุกคนได้ขึ้นอยู่เหนืออำนาจของความแก่ ความเจ็บ ความตาย เจ้าหญิงผู้นี้ได้บอกบทเรียนอย่างดีให้แก่ฉันแล้ว เธอเป็นครูที่ดีที่สุดแก่ฉัน อย่างไม่มีปัญหา ฉันต้องส่งค่าบูชาครูไปถวายเธอ ตรัสดังนั้นแล้ว พระองค์ได้ทรงปลดสร้อยไข่มุก ซึ่งพระองค์กำลังทรงสวมอยู่ขณะนั้น จากพระศอ ส่งไปถวายเจ้าหญิงเกสาโคตมี เป็นธรรมบรรดาการ เจ้าหญิงองค์นั้นทรงรับสร้อยจากบุรุษเดินข่าวของเจ้าชาย แล้วตรัสคำขอบพระคุณอย่างยิ่งฝากไปยังเจ้าชาย และทรงเข้าใจเอาเองว่าการประทานสร้อยนั้นเป็นการแสดงความรักของเจ้าชาย อันใคร่จะได้นางเป็นพระชายา แต่พระหฤทัยของเจ้าชายอยู่ในสภาพที่ห่างไกลจากเรื่องชนิดนั้น ซึ่งพระบิดาและพระชายาของพระองค์ได้ทรงทราบอยู่เป็นอย่างดี ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับเจ้าชายได้ทรงสังเกตเห็นชัดว่าในระยะหลังนี้เจ้าชายได้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง นับแต่วันเสด็จกลับ จากการประพาสนคร พระองค์ทรงเคร่งขรึมและคิดหนักยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาแล้ว แต่พระบิดาของพระองค์ก็ไม่สามารถปล่อยให้เป็นไปตามเหตุการณ์โดยไม่ทรงพยายามเป็นครั้งสุดท้าย ดังนั้นพระองค์จึงรับสั่งให้หาหญิงระบำและนักขับร้องที่ฉลาดที่สุด งามหยดย้อยที่สุดในประเทศของพระองค์มาประจำณปราสาทของเจ้าชาย สตรีเหล่านั้นได้ทำการร้องรำถวายเจ้าชายสิทธัตถะ ตามพระราชโองการของพระราชาอย่างไพเราะและงดงามที่สุด และด้วยท่าทางที่ยั่วเย้าที่สุด ด้วยความหวังที่จะให้เจ้าชายเกิดความพอใจและเพลิดเพลินให้จงได้ ในชั้นแรกๆ เจ้าชายก็ทรงทอดพระเนตรและยอมฟัง พอไม่ให้เป็นที่ขัดเคืองพระทัยของบิดา แต่พระเนตรของพระองค์ทรงเผยอขึ้นดูสิ่งสวยงามยั่วยวนเหล่านั้นได้เพียงครึ่งเดียว เพราะพระหฤทัยของพระองค์ไปหมกมุ่นอยู่เสียกับสิ่งอื่นบางสิ่งอย่างไม่มีเวลาสาง พระองค์ทรงคิดถึงสิ่งนั้นราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่คุ้มค่าในการคิด คือปัญหาที่ว่าทำอย่างไร พระองค์และคนทั้งหลายจักพ้นจากความแก่ ความเจ็บไข้และความตายได้โดยสิ้นเชิง ในที่สุด พระองค์ทรงอ่อนเพลีย เนื่องจากการคิดมากและไม่มีเวลาหยุด จึงทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางความครื้นเครงแห่งดนตรี และระบำยั่วยวน พระองค์ได้ทรงหลับไป เพราะมันไม่มีกำลังพอที่จะครอบงำ ทำพระหฤทัยของพระองค์ให้รู้สึกเพลิดเพลินได้แต่อย่างใด หญิงนักร้องและนางระบำเหล่านั้นก็สังเกตได้ว่า ผู้ซึ่งเขาทั้งหลายพากันรำถวายนั้น มีความสนพระทัยน้อยเกินไปจนถึงกับหลับไปเสียเช่นนี้ จึงพากันหยุดการร้องรำ ชวนกันนอนพักที่ตรงนั้น เพื่อการพักผ่อน รอคอยจนกว่าเจ้าชายจะทรงตื่นขึ้นมาใหม่ จะได้ร้องรำถวายต่อไป แต่หญิงเหล่านั้นก็เช่นเดียวกับเจ้าชาย คือพอได้เอนกายลงก็ม้อยหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย โดยไม่ทำรู้สึกตัว ทั้งทั้งที่ดวงไฟยังลุกสว่างไสวอยู่ทั่วห้อง สักครู่ต่อมาเจ้าชายได้ทรงตื่นบรรทมซึ่งมีเพียงงีบเดียวแล้วทรงเหลียวไปรอบๆด้วยความประหลาดพระทัย ทั้งขยะแขยงในสิ่งซึ่งพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นในขณะนั้น หญิงทุกคนที่ถือกันว่างามที่สุดหยดย้อยที่สุดในประเทศนั้นบัดนี้ได้นอนระกะอยู่ทั่วไปตามพื้นห้องด้วยอากัปกิริยาอันน่าขยะแขยงด้วยท่าทางอันไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนั้นลางนางนอนเช่นเดียวกับหมูโดยทั่วๆไป ลางนางนอนปากอ้า ลางนางนอนน้ำลายไหลจากมุมปากลงเลอะเครื่องแต่งตัว ลางนางกำลังกัดเคี้ยวทั้งกำลังหลับดูราวกับปีศาจกำลังโกรธแต่ละคนแต่ละคนน่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียนจนถึงกับเจ้าชายทรงประหลาดพระทัยว่าก่อนหน้านี้พระองค์ทรงรู้สึกพอพระทัยในคนเหล่านี้ได้อย่างไรกัน ภาพแห่งสตรีทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งครั้งหนึ่งพระองค์เคยทรงรู้สึกว่าน่ารักนั้นบัดนี้ได้เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวไปจนหมดสิ้น และเป็นสิ่งสุดท้ายในฐานะเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดที่เข้าไปมีอยู่ในพระหฤทัยของพระองค์นับแต่เวลาที่ได้ทรงมีพระชนชีพมา บัดนี้พระหฤทัยของพระองค์ทรงปักแน่วที่จะทรงสลัดสิ่งรบกวนใจเหล่านี้ไว้เบื้องหลัง แล้วเสด็จออกแสวงหาสิ่งอันเป็นความสุขแท้จริงซึ่งสามารถระงับสิ่งร้ายทั้งหลายเหล่านี้ได้โดยทันที พระองค์ทรงลุกขึ้นอย่างเงียบกริบโดยไม่ทำให้หญิงคนใดตื่นขึ้น ลอบเสด็จออกมานอกห้องนั้นแล้วรับสั่งให้นายฉันนะเตรียมผูกม้ากันทกะสีขาวตัวโปรดของพระองค์ในบัดนั้นเพื่อพระองค์จะเสด็จทางไกล ขณะที่นายฉันนะออกไปเตรียมผูกม้าอยู่นั้นเจ้าชายสิทธัตถะทรงดำริว่าพระองค์ควรเสด็จไปดูพระโอรสพึ่งประสูติของพระองค์เสียสักครั้งหนึ่งก่อนแต่ที่จะออกไป ดังนั้น พระองค์จึงได้เสด็จไปยังห้องเป็นที่บรรทมของเจ้าชายและพระโอรส เมื่อเสด็จไปถึงก็ได้ทรงเห็นว่าพระชายากำลังบรรทมหลับวางพระหัตถ์กกพระโอรสของพระองค์ไว้อย่างแนบสนิท พระองค์ทรงรำพึงว่าถ้าเราจักยกพระหัตถ์ของพระนางเทวีขึ้นพระนางก็จะตื่นบรรทมถ้าพระนางตื่นบรรทมก็จะทรงขัดขวางการออกไปของเรา เราต้องไปบัดนี้แล้ว เมื่อใดเราได้พบสิ่งซึ่งเราแสวงหาแล้วจึงค่อยกลับมาเยี่ยมลูกน้อยและแม่ของเขา ดังนี้ เจ้าชายได้เสด็จออกจากพระตำหนักอย่างเงียบกริบจนไม่มีผู้ใดตื่นขึ้นเห็นเหตุการณ์ในท่ามกลางความสงัดเงียบแห่งเที่ยงคืนนั้น พระองค์ทรงขึ้นประทับบนหลังม้ากันทกะซึ่งเป็นม้าแสนรู้ รู้จักระมัดระวังไม่ส่งเสียงดังอย่างเดียวกัน พระองค์มีนายฉันนะจับหางม้ากันทกะ ได้เสด็จไปสู่ประตูนครและทรงผ่านออกไปได้โดยไม่มีใครขัดขวาง พลางขับม้าหนีห่างจากบุคคลทั้งหลายซึ่งทุกคนก็ยังพากันมีความจงรักภักดีในพระองค์อยู่ เมื่อพระองค์เสด็จไปได้หน่อยหนึ่งก็ทรงชักม้าให้เหลียวกลับ ประทับนิ่งทอดพระเนตรย้อนมาเป็นครั้งสุดท้ายสู่นครกบิลพัส ในท่ามกลางแห่งแสงจันทร์ซึ่งบัดนี้ผู้คนกำลังพากันหลับสนิทสงบเงียบ ในขณะที่เจ้าชายแห่งนครของมันเองกำลังจะเสด็จจากไปอย่างไม่อาจจะทราบได้ว่าเมื่อไรจะได้กลับมาเห็นอีก นครนี้เป็นนครของพระบิดาของพระองค์เองทั้งยังเป็นนครซึ่งมีพระชายาอันสุดที่รักและพระโอรสหัวแก้วหัวแหวนของพระองค์ประทับอยู่ในนั้นด้วย แม้กระนั้นก็ยังไม่สามารถนวงเหนี่ยวทำให้พระองค์ทรงท้อแท้พระทัยในความแน่วแน่แห่งการเสด็จออกแม้แต่หน่อยเดียว ความคิดที่จะเสด็จกลับเข้านครมิได้เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์เลย พระหฤทัยนั้นยังคงแน่วแน่ปักดิ่งในการเสด็จออกอยู่ทุกประการ พลางทรงชักม้ากลับขณะทรงควบขับม้าไปตามที่พระองค์ทรงประสงค์ กระทั่งลุถึงฝั่งแม่น้ำอันมีนามว่าอโนมาณที่นั้นเองพระองค์ได้เสด็จลงจากหลังม้าประทับยืนบนหาดทราย ใช้พระหัตถ์ทั้งสองเปลื้องเครื่องประดับทั้งหมดออกจากพระองค์ยื่นส่งให้แก่นายชนะ พร้อมกับตรัสว่า นี่ชนะ จงเอาเครื่องประดับเหล่านี้ของเรา พร้อมทั้งม้ากันตกะกลับไปบ้านเมือง บัดนี้เป็นเวลาที่เราสละโลกแล้ว นายชนะได้ร้องว่าทูลกระหม่อมสุดที่รักอย่าได้เสด็จไปแต่พระองค์เดียวดังนี้เลยจงโปรดให้ข้าพระองค์ได้ไปด้วยอีกคนหนึ่งเถิด แม้นายชนะจะได้วิงวอนครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อขอตามเสด็จไปทุกแห่งที่พระองค์จะเสด็จไปก็ตาม เจ้าชายก็ยังทรงยืนยันปฏิเสธไม่ยอมให้ไปกับพระองค์อยู่นั่นเอง พระองค์ได้ตรัสแก่นายชนะว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะสละโลกสำหรับเธอ ชนะ เธอจงกลับไปบ้านเมืองเสียเดี๋ยวนี้จงทูลพระบิดาพระมารดาด้วยว่าฉันยังปลอดภัยอยู่ พระองค์ได้ทรงบังคับให้นายชนะนำเครื่องประดับและม้ากันตกะกลับไปด้วยอาการอันเฉียบขาดดังนี้ นายชนะไม่สามารถจะฝ่าฝืนพระบัญชาแห่งเจ้านายของตนได้ ดังนั้นทั้งทั้งที่มีหัวใจอันเหี่ยวแห้งและร่ำไห้อยู่ตลอดเวลา เขาก็จำต้องก้าวย่างกลับไป ไปตามถนนสู่นคร เขาจูงม้ากันทกะ พร้อมทั้งนำเครื่องประดับของเจ้าชาย กลับไปถึงนคร แจ้งข่าวแก่คนทั้งหลายว่า เจ้าชายซึ่งเป็นเจ้านายสุดที่รัก อันพวกเขาได้พากันทนุถนอมมาจนถึงที่สุดนั้น บัดนี้ได้สละพระชนกชนนี พระชายาและพระโอรส รวมทั้งอาณาจักรไว้เบื้องหลัง เสด็จไปเป็นนักบวชผู้ไร้บ้านเรือนโดยประการทั้งปวงแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะโคตมะแห่งศากยวงศ์ผู้ทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี ยังทรงอยู่ในวัยหนุ่ม มีผมอันดำสนิท ประกอบไปด้วยพละกำลังของคนหนุ่ม ให้เสด็จออกจากเรือนสู่ความเป็นผู้ไม่มีเรือน เพื่อทรงแสวงหาหนทางที่จะทำให้พระองค์และคนทั้งปวงประสบชัยชนะอยู่เหนือความเจ็บไข้ ความทุกโศก และความยากเข็ญทั้งปวง ด้วยอาการอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้มงวดเข้าใครขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้ว เพราะว่าเสด็จออกบรรพชาละทิ้งทางโลกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดในการปฏิบัติองค์ กว่าที่พระพุทธองค์จะทรงบรรลุเป็นอรหันต์ก็ต้องมีการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมากมาย และก็ยากเย็นแสนเข็ญ ท่านที่สนใจก็เรียนเชิญติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมมีความภูมิใจที่ได้รับการอนุมัติให้ทำโครงการนี้ขึ้นมา เป็นส่วนหนึ่งในการแทนคุณแผ่นดินตามที่ผมตั้งใจจะกระทำจนกว่าจะเปลี่ยนภพ หากท่านใดมีคำแนะนำเพิ่มเติมประการใด ก็กรุณาแจ้งไว้ได้ทางช่องทางนี้ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ